ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะอยู่กับช่องTuM สองสามสองเก้าเช่นเคยครับผมวันนี้นะครับผมจะมาออฟเสื้อ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะฮะแล้วก็จะใส่เป็นการ์ดบอสไฮพีทนะฮะเอาไปใช้งานนะครับผม
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna f with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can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 .
ซึ่งการ์ดบอสไฮพีทนะครับเราก็รู้คุณสมบัติอยู่แล้วนะว่าถ้าเป็นการ์ดเปล่าๆเนี่ยคุณสมบัติก็ได้ Assumption Level หนึ่ง มีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่เหมือนซิลนะอันนี้ก็จะคือเป็นการ์ดบอสแท้นะครับซึ่งค่อนข้างแพงมากๆนะครับการ์ดใบนี้นะ อ่าผมจะออฟเป็น เอ ที เค สองเม็ดนะฮะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ แปดเก้า เอ็ม นะฮะสองเม็ดแล้วก็ออฟเป็น shooter หนึ่งเม็ดก็คือได้ไกลนะเอาไป เล่น damage damage ระยะไกลที่เราลงดันอยู่แล้วนะครับผมนะแต่เสื้อตัวนี้ก็เด็ดรอของ combo อีกหน่อยนึงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันจะออฟยังไงนะซึ่งการออฟเนี่ยมันก็ออฟติดอยู่แล้วเนาะไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะว่าตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนะผมก็ อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ นี่ครับตำแหน่งในการออฟนะฮะก็ก่อนอื่นเลยเราก็ใส่เสื้อไปนะฮะหลักวิธีการออฟให้มันเรียงสวยๆเนี่ยนะครับหลายคนไปออฟไกลแล้วก็ เอ ที เค สองเม็ดข้างหลังเนี่ยมันเรียงไม่สวยเราต้องออฟเป็น เอ ที เค ก่อนนะฮะถึงจะสวยนะ
Okay.
วิธีการออฟก็คลิกที่ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ Armor นะครับ ค่อยๆกดนะครับผม พอเรากดมานี้มันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะอัปเกรดหรือว่าจะทำอะไรนะฮะ เห็นไหมอ่ะพอเราจะมาออฟเนี่ยนะครับเราก็คลิกที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกนะว่าเราจะออฟอะไรเราจะออฟเสื้อแล้วก็เลือกเป็น Armor นะครับ Rank Level นะครับอันนี้อันที่สองนะครับผม ตรงเนี้ยถ้าเรามีหินอยู่ในตัวกี่เม็ดอ่ะมันจะขึ้นมาหมดเลยนะฮะเราจะออฟเป็น เอ ที เค ก่อนแล้วก็ออฟไปเลยครับตรงนี้นะ เอ ที เค Power นะครับผมนะตรวจสอบเสื้อเรียบร้อยเสื้อบวกสิบนะครับ นี่ก็ไปจัดมาแล้วนะครับ ดำเนินการเลย ปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับเสื้อมันก็จะถูกถอดออกมานะฮะ อ่ะเป็นอย่างนี้นะ เอ ที เค หนึ่งเม็ดนะครับผม เราก็ทำการ off ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะมันจะ off ได้ทั้งหมดสามช่องนะครับผมเราก็ off ไป ต้องบอกก่อนเลยว่า เอ ที เค ตรงนี้ที่มันเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเป็นร้อยหน่วยเลยนะฮะสองเม็ดนี้นะ Attack Power นะฮะอีกรอบหนึ่ง เราต้องใส่เสื้อก่อนนะครับผม อ่า เอาใหม่ครับอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค Attack Power ครับผมออกไปเลยนะครับ อ่าทีนี้นะครับเราก็จะได้ เอ ที เค สองเม็ดแล้วนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งสามารถ Enchant ก็คือสามารถ off เพิ่มได้อีกช่องหนึ่งผมจะ off เป็นไกลนะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณ หกหมื่น ห้าหมื่น เองนะได้ไกล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ค่อนข้างดีนะ damage ระยะไกลเพิ่มขึ้นนะครับ อ่ะโอเคเราก็ใส่เสื้อนะครับ แล้วก็ off ต่ออีกช่องหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> สิ้นสุดเฉยเลยอ่าโอเค ไปครับ อ่ะ shooter นะครับผมนะอีกช่องหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็น เป็นสล็อตแรกนะผมว่านะฮะ ไป ปึ๊บ อ่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะก็ off เป็น เอ ที เค สองเม็ดนะครับ เอ ที เค สองเม็ดแล้วก็ได้ไกลหนึ่งเม็ดนะ นี่ damage ระยะไกลนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยเรา คือทุกครั้งที่เราซื้อหิน option มา off เนี่ยครับเราสังเกตหินดีๆนะเพราะว่าหินมันมีเยอะนะฮะเราอ่านคุณสมบัติดีๆนะว่า เราซื้อมาเราได้ใช้หรือเปล่านะ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบอะไรกันนิดนึงนะฮะก็คือไปทดสอบการ์ด High Priest กันนะฮะผม เอ่อ ผมจะเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าผมจะลงดันอะไรได้บ้างนะฮะตัวนี้ ยี่สิบแปดเดี๋ยวผมลองไปลงร้อยชั้นนะฮะ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมใส่การ์ด High Priest ไปเลยนะครับใส่การ์ด High Priest ไปนะครับ การ์ด High Priest ก็ใส่ส่วนเสื้อนะฮะ ทุกครั้งที่เราใส่เนี่ยเราก็ต้องมั่นใจนะว่าเราจะใส่กับเสื้ออะไรนะครับเพราะว่าค่าสิริพงษ์ในการถอดการ์ดเนี่ยพันห้านะครับเราถอดเราใส่เราถอดเราใส่เราใส่เนี่ยใส่ถอดใส่ถอดเนี่ยเสียเงินเยอะนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นเสื้อตัวนี้ยาวๆเลยนะครับผมก็จะใส่ไปเลยนะครับ ระวังนะอย่าคลิกผิดนะคลิกตรง Illusion Armor Type A นะครับบวกสิบนะ อ่ะใส่ไปนะครับ ปึ๊บอ่าเรียบร้อยนะครับ มาดูกัน อ่ะอันนี้ก็เป็นการ์ดบอสไฮ High Priest แล้วนะใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับบวกสิบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill กันนะฮะ Assumption นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวไปลงร้อยชั้นนะฮะ มา อ่ะ test การ์ดบอส High Priest ครับผม มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ยากเหมือนกันนะ <laughs> นี่ครับ อ่า นี่ครับผม โอ้โห ติดเอาติดเอานะครับผม แอด แอดซัมชันครับผม โอ้โห ทีมกันนะ นี่ฮะ โอ้ ติดรัวๆนะครับผม ได้อะได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับผม โอเคนะครับ รู้เรื่องนะ เดี๋ยวเราไปแลบสามกันบ้างดีกว่านะฮะเดี๋ยวไปดูหน่อยนะว่าแลบสามเราจะชิลไหมครับ เออเหอะดูดิ อ๋อนี่ผมกดใบเดฟด้วยนะ โหแต่ก็โดนเบามาก เออ มีโอกาสติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถ้าโดนลุม ลุมไม่เยอะก็ไม่ติดเหมือนกันนะ มอน อ่ะ เรามาดูมอนที่เวลุกันนะฮะ ข้างบนแมปบนนะครับ ก็สังเกตว่าถ้าเกิดมอนมันลุมเราเยอะเนี่ย มันก็จะติดง่ายนะ ไอ้ skill นี้นะครับ การ์ดบอส High Priest นะครับ ก็โอกาสติดมันตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่การ์ด High Priest เนี่ยมันจะ เอ่อ skill มันจะโดดเด่นมากๆเลยต่อเมื่อเราใส่ combo นะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปหา combo มาใช้นะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมลองขี่มาดูดิ หมอนเยอะนะ อ่ะ ติดนะครับ ติด ก็ถ้าเกิดโดนลุมมันก็จะติดง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบการ์ด High Priest เปล่าๆนะฮะ โดยที่ไม่ได้ combo อะไรเลยนะ ก็ผมมาดูเฉยๆนะว่ามันติดเปล่า บางจังหวะมันก็ติด บางจังหวะมันก็ไม่ติด ก็แล้ว มันมีโอกาสสูงแล้วกันที่มันติดนะฮะ ก็เป็น การ์ดที่ค่อนข้างที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะ ถ้าใส่เป็นเซต combo ของมันนะฮะ อ่ะ นะครับ โอเค วันนี้ก็ ตั้มสองเก้าก็มา test เฉพาะการ์ดอย่างเดียวล้นๆเลยนะ <laughs> ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกด like stream กด Subscribe ช่องด้วยแล้วกันนะครับผมนะ คลิปหน้าเป็นอะไรนะฮะ ฝากติดตามรับชมด้วยนะฮะ ส่วนวันนี้ก็ลาไปพร้อมๆกับการ์ดบอส High Priest ใบนี้นะฮะ สวัสดีครับ